สวัสดีค่ะ สู่ผู้สู่คนสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะ ถ้าผู้ไอ้ผู้ข้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้เนาะจ้ะเนาะก็สิมาเว้าเรื่องอ่า อ่ามื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอ่าลูกสิไปสัมภาษณ์การเฮ็ดอ่าต่อเพื่อสิได้อยู่ในประเทศนี้เนาะจ้ะเนาะอ่าอ่าว่าสิลูกสิได้อยู่หรือบ่ได้อยู่อ่าวันที่สิบเก้านี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะก็มามาบอกเรามาบอกเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องการที่เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะการที่เอาลูกมาอยู่นำนำเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะการที่เอาไอ้ลูก มาอยู่นำอายุเท่าใดมันจั่งค่อยสิเป็นผลดี มาอยู่อายุเท่าใดมันมันสิเป็นแบบข้อยเนาะจ้ะแต่กี้เพิ่นก็ว่ามันมาง่ายเนาะพี่น้องตั้งแต่ห้าปีย้อนหลังตั้งแต่หลังตั้งแต่ปีสองพันอ่าสองศูนย์หนึ่งแปดเนาะพี่น้อง อันนั้นถ้ามาอยู่ในในประเทศนี้แล้วสามปีก็คือได้เพิ่นอ่าก็คือได้ใบอยู่ถาวรโลดเนาะจ้ะเนาะตั้งแล้วบัดนี้เขามาเปลี่ยนกฎหมายใหม่เขามาเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่นี่ คือพ.ศ. สองพันสิบเก้านี่อ่าเฮ็ดระบบใหม่หมดพี่น้องผู้ใดผู้ใดอ่าอยู่นี่ก็สิว่าข้อยเว้าเว้าจริงหรือเว้าบ่จริงเนาะจ้ะอันนี้เป็นเคสของข้อยเนาะพี่น้องอ่า เป็นเคสของข้อยข้อยเอาลูกติดตามมาไอ้คนกลางเนาะจ้ะคนกลางอายุสิบหกสิย่างสิบเจ็ดปีพี่น้องสิบหกสิย่างสิบเจ็ดปีจ้ะสิบหกสิย่างสิบเจ็ดปีพอมาพอมาแล้วบัดทีนี้อ่าพ.ศ. อั่นแล้วเขาได้สิบแปดปีเขาอ่าอยู่อยู่ปีหนึ่งเขาได้สิบแปดปี เขาก็ยังเรียนอยู่พี่น้องเขาก็ยังเรียนอยู่จ้ะเขายังเรียนอยู่ แล้วพอสิบแปดปีบริบูรณ์แล้ว เขาก็โทรมาหา อั่นสามีฉันเนาะจ้ะ เขาก็โทรมาหาสามีฉันว่าลูกเธออ่าโอเวอร์แล้วว่าซั้นว่าอ่า อายุเกินแล้วที่สิให้อ่าที่สิให้เขาเป็นอั่นเป็นบุตรที่ติดตามมารดามาจากเมืองไทยนั่นแหมจ้ะ เออ เป็นบุตรที่ไอ้ติดตามเรามาจากเมืองไทย เพราะว่าเขาอายุสิบแปดปีแล้วพะนะว่าข้อยว่าว่าลูกข้อยนั่นแหมเออ อ่า อีคนน่ะอ่า ไอ้คนเล็กนั่นบ่เป็นหยังจ้ะ ไอ้คนเล็กนั่นคือเขามาอายุเจ็ดปีเนาะจ้ะ อายุเจ็ดปี เออ อายุเจ็ดปี แต่อ่าเว้าเรื่องอ่าคนใหญ่เนาะจ้ะเว้าเรื่องคนใหญ่มาก่อน อ่า เขาอายุสิบสิบหกปีสิเข้าสิบเจ็ดปี อืมพอเขามาเรียนได้ปีกว่าๆอ่าพอปีกว่าๆแล้ว อายุเขาเอ่อสิบแปดปีบริบูรณ์พี่น้อง อ่าทางอ่าทางอ่า ทางอ่ารัฐบาลเขาเอ่อ ทางอ่าตรวจคนเข้าเมืองเขาว่าอ่าลูกเธอเนี่ยอายุเกินแล้วบ่สามารถที่ที่สิ อันมีรายชื่อเป็นผู้ติดตามมารดามาจากเมืองไทยพะนะพี่น้อง อืม โอ้ข้อยละอุกใจพี่น้องเอ้ยข้อยละอุกใจข้อยละอุกใจเฮาก็หวังว่าสิพาลูกพาเต้ามามีชีวิตที่ดีเนาะจ้ะเนาะหอบลูกหอบเต้ามาจากเอ่อสาวอีสานพลัดถิ่นเนาะพี่น้องเฮาก็หวังว่าสิมาใช้ชีวิต หรือมาหาเงินหาทองเพื่อสิกลับไปอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาเนาะพี่น้องหอบลูกหอบเต้ามาผู้ก็บ่มีผู้ใดสิรู้ดอกว่าอ่ามันสิเกิด อิหยังในในภายภาคหน้าพี่น้องถ้าถ้า ข้อยรู้ข้อยก็บ่เอาลูกข้อยมา เพราะว่า อ่ามาแล้วมันเสียความรู้สึกของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าข้อยก็ภาวนาเนาะจ้ะภาวนา ภาวนาช่วยข้อยแหน่เด้อพี่น้อง สงสารเมตตาเนาะจ้ะให้กำลังใจข้อยข้อยเนาะจ้ะว่าให้ลูกข้อย อ่า สัมภาษณ์ขอให้อ่า อ่าตมเขาเมตตาให้ลูกข้อยได้อ่าอยู่อยู่นี่ต่อมีงานทำต่อแล้วก็ให้ได้เรียนต่อเนาะจ้ะพี่น้องอือให้ได้เรียนต่อการที่เอาลูกมาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะการที่เอาลูกมาอยู่นี่หอบลูกหอบเต้าเรามาเราก็หวังว่าเราสิมีชีวิตที่ดี อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีเนาะพี่น้องคันอยู่ในอ่าคันอยู่บ้านเรามันก็อ่า เฮ็ดไร่ไถนาเนาะพี่น้องก็บ่อยากให้เขาบ่อยากให้เขาลำบากเนาะพี่น้องบ่อยากให้เขาลำบากอ่าอยู่นี่ก็ถ้าเขาได้เรียนหนังสือแล้วคันเขามีงานทำเราก็ปล่อยปล่อยมือเขาได้เนาะพี่น้องเออก็ให้โอกาสเราแหน่เนาะพี่น้องเนาะให้โอกาสเราแหน่อ่าอย่าอย่าสิบักใดบักนั้นหลายพี่น้องข้อยก็บ่รู้ว่าคนอื่นเป็นเคส คือข้อยบ่เนาะจ้ะเนาะเป็นเคสคือข้อยบ่อ่าอ่าเจอคือข้อยบ่เนาะจ้ะเนาะอันถ้าผู้ใด อ่า มีจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าผู้ใดเจอคือข้อยบ่เนาะจ้ะการที่เอาลูกมาอั่นอายุแบบไล่เลี่ยลูกข้อยสิบหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ อ่าสิบหกสิย่างเข้าสิบเจ็ดเนาะจ้ะสิบหกสิย่างเข้าสิบเจ็ด แล้วบัดนี้อายุสิบแปดปีมาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นี่พี่น้องคิดยากพี่น้องคิดยาก จ้ะคิดยากเอ่อ รอเบิ่งว่า สัมภาษณ์สิผ่านบ่เนาะจ้ะสัมภาษณ์สิผ่านบ่พี่น้องสัมภาษณ์สิผ่านบ่เขาสิเมตตาเราบ่เนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเมตตาเราบ่เขาสิเมตตาสงสารเราบ่เนาะจ้ะเขาสิเมตตาสงสารเราบ่อ่า ก็มีมีทั้งดีเนาะจ้ะมีทั้งข้อดี มีทั้งข้อข้อเสียเนาะพี่น้อง แต่ว่าอ่าข้อดีก็คือ คนที่เพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้อง คนที่เพิ่นมาก่อนอ่าพศสองพันสิบแปดเนาะจ้ะพี่น้องพศสองพันสิบห้าถึงสิบแปดนี่ คือได้อยู่อยู่ได้สามปีแล้วก็คือได้อยู่ถาวรโลดเนาะพี่น้อง อ่า ไปต่ออีกก็คือได้อยู่ใบก็คือได้ใบอยู่ถาวรโลดเนาะพี่น้อง แต่ของข้อยนี่เดือนนี้แหละจ้ะกำลังอ่ากำลังสิต่อเนาะจ้ะกำลังสิต่อกำลังสิต่ออ่าปีที่สี่เนาะจ้ะกำลังสิต่อต่อปีที่สี่แล้วลูกก็มีปัญหาอยู่แบบซี้พี่น้องอ่าข้อยยังบ่ทันได้เป็น extra job เนาะจ้ะอ่าข้อยยังบ่ทันได้เป็นเอ่อข้อยยังบ่ทันได้เป็น anställd jobb ข้อยยังบ่ทันได้มีงานประจำพี่น้องข้อยยังบ่ทันได้มีงานประจำแต่ว่าข้อยก็อ่ารับจ้างทั่วไปผู้ใดขาดงานก็คือเขาก็เอิ้นไปเฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะบ่บ่มีงานประจำเนาะจ้ะบ่มีงานประจำหรือผู้ใดมีงานประจำแล้วอาจจะ อาจจะผ่านในตรงนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีงานประจำหรือว่าเอาลูกมาส่ำอายุส่ำข้อย อายุส่ำข้อยสิบหกถึงสิบ สิบหกสิบเจ็ดปีนี่เนาะพี่น้อง อาจเขาสิมีงานประจำหรือเขาสิผ่านก็บ่จักเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็คิดว่า อิหยังมันสิเกิดก็เกิดเนาะจ้ะ อิหยังมันสิเกิดก็ก็ให้มันเกิด เราบ่บ่สามารถที่สิอ่าไป ไป ไปอิหยังล่ะพี่น้องไปดื้อรั้นได้เนาะจ้ะบ่สามารถที่สิไปดื้อรั้นได้เนาะพี่น้องเนาะ อิหยังมันสิเกิดก็ให้มันเกิด ก็รอเบิ่งว่า เออก็รอเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้นั่นก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งสิต่อได้หรือบ่ได้มันสิมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ข้อยก็อุกใจคือกันล่ะพี่น้องข้อยก็อุกใจข้อยก็ทุกข์ใจข้อยก็นอนบ่หลับพี่น้องเออข้อยก็นอนบ่หลับข้อยก็บ่อยากให้ลูกกลับไทยข้อยบ่อยากให้ลูกกลับไทยเนาะพี่น้องเอ่อมีกันแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะลูกข้อยกลับไปแล้วจากลูกข้อยสิไปเฮ็ดอิหยังกินอ่าเรียนก็บ่จบมหกเอาลูกออกโรงเรียนมาเนาะพี่น้อง เอาลูกออกโรงเรียนมา ลูกสิขึ้นมหกแล้ว เออเลยเอาลูกออกโรงเรียนมาเพื่อสิให้มาต่ออยู่พี้เพื่อสิให้ให้จบอยู่พี้เพื่อสิให้เรียนอยู่พี้ต่อเพื่อสิให้ลูกอ่ามีหน้าที่อนาคตที่ดีเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่ามันสิ เป็นไปแบบใดเนาะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิเป็นไปแบบใดก็ ก็รอเบิ่งเนาะจ้ะก็รอติดตามเบิ่ง พี่น้อง นี่ล่ะเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอก มันก็มีทั้งบทเรียนเนาะพี่น้องมีทั้งบทเรียนมีมีเจอปัญหาหลายหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเจอปัญหาหลายหลายอย่างจ้ะ เจอปัญหาหลายหลายอย่าง ยกเว้นแต่ผู้ใดสิอ่า สิถอยหรือสิสู้เนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันมันสู้สู้ กับ เขาบ่ได้พี่น้องเออ บ่รู้ว่าเขาสิเมตตาเราหรือบ่เมตตาเราก็อ่าฝาก อ่า ติดตามเนาะจ้ะพี่พี่น้อง ขอให้ติดตามเบิ่งว่าลูกข้อยสิผ่านบ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าข้อยเว้าผิดอิหยังประการใดก็ขอ อ่าโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิอัด มื้อนี้ก็สิเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีซุผู้ซุคนจ้าสวัส